สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Dream Back to the Battlefield นะครับ เป็นเกมมือถือ shooting นะครับผมยิงกันนะฮะสงครามโลกอะไรประมาณนี้นะครับเกมนี้นะครับผมยังอยู่ในช่วง beta อยู่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันนะครับผมว่าตัวเกมมันเป็นยังไงครับ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราขอเลือกตัวก่อนละกันนะครับ โอเคแต่ละตัวเนี่ยความสามารถมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมอย่างเช่น ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนหน่วยปืนกลนะฮะ โอเคนะครับไปกันเลย ตัวเกมยังอยู่ในช่วง beta บั๊กมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับเกมนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลย เปิดมาผมก็ถือระเบิดเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมโอเคตัวเกมนี้เป็นภาพเนี่ยมันจะเป็นแบบสไตล์การ์ตูนนะครับผมกราฟิกเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมสวยไป โทนการ์ตูนนะฮะ ซึ่งมันคนละเกมกันกับ คนละเกมกันกับเกมที่ผม preview ไปรอบก่อนนะครับที่ผมทำคลิป preview ไปคลิปก่อนๆนะมันคนละเกมกันนะครับผมเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่าเกมเดียวกันนะครับผม มันคนละเกมกันนะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ ตัวเกมยิงค่อนข้างยากนะครับผม <laughs> ปุ่มมันค่อนข้างที่จะเล็กนะฮะเพราะว่า มันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดแล้วก็เพิ่งให้ทดสอบเลยนะครับ เป็นเกมออนไลน์นะฮะแต่รู้สึกว่าน่าจะเจอบอทนะครับผม โอเคแตกไปหนึ่งตัวครับ ตรงโอ้โดนครับผมโดนนะฮะ อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับผม โดนล่อแล้วครับนี่ไงอ้าวตายแล้วใครยิงเนาะ ใครยิงเนาะ นะครับ เนี่ยมันจะมีเรดาร์ขึ้นมาให้เรานะครับผม เป็นบางครั้ง ไม่รู้ว่ากี่นาทีกี่วิมันขึ้นครั้งนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นชื่อคนให้เราดูนะครับว่าคนเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเคคนนี้ตายแล้วครับผมเมื่อกี้ใครยิงไม่รู้นะฮะ โอเค โอ้ข้างหน้าเรา คนนั้นแน่นอนเลยครับผมที่ยิงนี่ไงนี่ไงวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่ไง อ๋อทำไมมันวิ่งงั้นผมชอบท่าวิ่งเลยสวยมากเลยนะ ท่าวิ่งมันเหมือนจริงมากเลย นะครับ ขนาดเกมมันแบบยังอยู่ในช่วงทดสอบนะเนี่ย ตัวเกมแบบค่อนข้างใหญ่นะครับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่มีพวกรถถังอะไรเงี้ยนะ จะเป็นเกม ยิงปืนมุมมอง TPS นะครับผม โอเค ชอบมากเลยนะครับผมกราฟิกแต่ผมว่าเกมนี้มันมืดๆไปหน่อยนะ กราฟิกมันอะนี่ไงเจอแล้วครับผมโผล่มาพอดีครับ โผล่มาพอดีครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เลือดค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ เลือด200 300อ่ะ โอเคแถวนี้ รอดูคนก่อนเผื่อจะมีคนนะฮะ รอดูเรดาร์ก่อนครับผม เรดาร์มาแล้ว เรดาร์มาแล้วครับ มันค่อนข้างที่จะหันยากนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ตั้งใหม่เลยมันหันอืดมากเลย ต้อง เลื่อนนิ้วหลายทีกว่าจะหมุนครบนะฮะ กระโดดข้ามก็ไม่ได้อีก อ้าวชนะเฉยครับผม โอเค ชนะเฉย เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตาต่อไปครับผม มาครับผม รอบนี้เราเอา ตัวนี้แล้วกันนะครับเหมือนจะเป็นหน่วยพยาบาลหรือเปล่า ตัวเกมมีโฆษณาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่กันกับหน่วยอะไรไม่รู้นะฮะเปิดมาก็โดนยิงเลยฮะตอนนี้ ผม โอเคอุ้ยโดนอุ้ยตายจนได้ แหม โดนเลยครับผม ยังไม่ได้ยิงใครเลยตายก่อนแล้ว โอเคช่างมันนะครับเดี๋ยวเราเอาใหม่ มาครับ เวลาเราตายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเริ่มเกมต่อไปนานนะครับผม มันจะต้องเลือกนู่นเลือกนี่ใหม่หมดนะฮะ เกมนี้ โอเค มาครับผมอู้ต่อหน้าต่อหน้าต่อตาครับผมต่อหน้าต่อตาครับต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาครับเดี๋ยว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 เอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน ตายครับผม จะไปไหน โอ้โหตายแล้วฮะ แหม ตกใจหมดเลยครับผมเมื่อกี้เกิดมาอยู่ต่อหน้าเลยอะ ช่างมันนะครับ โอเค แถวนี้มีคนอีกไหม แถวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีคนนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีแถวนี้เมื่อกี้เห็นลูกปืนแวบๆนะไม่รู้ว่ามันยิงมาจากทางไหนนะฮะ โอเค ไม่มีคนจริงๆฮะเนี่ยพวกเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามุมหลบมุมได้นะครับผม โอเคปีนขึ้นไปข้างบนครับ ปีนไม่ได้อีก ปีนไม่ได้เอา บางจุดเนี่ยมันก็ปีนไม่ได้นะครับผมเดินไปแล้วมันก็ตกนะฮะ ซึ่งตัวเกมมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ โอเคได้ครับผมอ้าวข้างหน้าเรามีคนครับ เรดาร์ขึ้นแล้วฮะ เรดาร์ขึ้นแล้วเราจะต้อง อยู่ข้างหน้าเราตัวหนึ่งนะครับ เขาก็เห็นเราเราก็เห็นเขานะครับผม เกมนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย รอมันครับผมมันก็เห็นเรานะแต่มันไม่ออกมา ได้ยินเสียงปืนอยู่นั่นนะ ผมได้ยินเสียงปืนอยู่ โอเค นะครับมันไม่ออก เราก็ไม่ออก ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นบอทนะ มันไม่ออกเราก็ไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะอ้อมไปกัน เหมือนมันจะอยู่ที่เดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะอ้อมไปดีกว่านะครับอ้อมข้างหลังเอาดีกว่า โอเค อ้อมข้างหลังดีกว่านะฮะ เราจะไปตลบหลังมันครับผม เสียวมากเลยข้างหลัง ข้างหน้าก็เสียวข้างหลังก็เสียวนะครับเสียวลูกปืนนะฮะ โอเครู้สึกว่ามันจะยังไม่ออกนะครับมันจะยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ออกให้กูยิงสักทีเถอะ ออกไหมไม่ออกเดี๋ยวเราอ้อมดีกว่านะฮะ อย่าพึ่งนะผมขอไปเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนตัวอื่นอย่าพึ่งยิงนะเว้ย โอเคจะไปตลบหลังมันฮะ ดูซิว่าเราจะตลบหลังมันได้หรือเปล่า โอเคครับ กระโดดกระโดดอึ๊บอ้าวกระโดดไม่ได้ครับผม บางจุดมันก็กระโดดไม่ได้บั๊กมันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ โอเคครับบั๊กมันเยอะมากนะครับ ใครที่หัวร้อนเนี่ยยังไม่แนะนำให้เข้ามาเล่นนะฮะเกมนี้ โอเคครับอยู่ข้างหน้าเราฮะ อยู่ข้างหน้าเราครับนั่นไงเจอแล้วโผล่หัวมาแล้วครับ นี่ไง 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 นี่ไงเรียบร้อยครับผม แตกไปอีกแล้วครับผมหนึ่งตัวฮะ แตกไปอีกแล้วครับโอเคไปกันต่อครับผม มา ไปกันต่อเรา โอเคครับเรดาร์ขึ้นแล้วครับผม เรดาร์ขึ้นแล้วอยู่ทางไหนอยู่ทางไหน อยู่ทางไหนอ๋อข้างหน้าเรานะครับผม ข้างหน้าเราฮะมีตัวหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป กำสจัดมันนะครับผมกำสจัด <laughs> กำจัด โอเคครับกระโดดเข้าไปตัวเกมภาพสวยมากเลยชอบมากเลย นะครับเกมนี้ ขนาดยังอยู่ในช่วงแบบเบต้านะยังกราฟิกยังได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ แต่ว่าบั๊กมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ไงข้างหน้าเราครับผม นี่ไงนี่ไง ตอดครับตอดตอดตอดครับไม่ตายครับ มันอยู่ในบ้านนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าไปในบ้านแล้วฮะ เข้าไปในบ้านแล้วครับ เข้าไปในบ้าน นั่นไงหลบอยู่ประตูครับ หลบอยู่ประตู หลบอยู่ประตูครับ หลบอยู่ประตู หลบโอ้ยตายเฉยเลยว่ะ มา เอาใหม่ เมื่อกี้ตายไปครับผม มาเอาใหม่เลยแล้วกัน ไม่รอช้าครับมา รอบนี้นะครับ สุขดีมีใครไหมแถวนี้ แถวนี้ไม่มีคนนะฮะ อยู่ไหนหมดไม่รู้นะครับผม เหมือนมันจะมีน้อยกว่าแบบเมื่อกี้อีกนะแบบเมื่อกี้ยังมีเยอะอุ้ยนี่ไงนี่ไง เอาทำไมมันยิงกันไม่ตายวะเอาเฮ้ยยิงกันไม่ตายครับ ยิงกันไม่ตาย เอายิงกันไม่ตายครับยิงกันไม่ตาย เอาเป็นอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยิงกันไม่ตายวะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันยิงกันไม่ตายวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายวะเฮ้ย บั๊กแน่นอนเลยอย่างนี้นะครับ ผมว่าน่าจะบั๊กนะ น่าจะเป็นบั๊กนะครับผมยิงกันไม่ตายเฉยเลยว่ะ ยิงกันไม่ตายเฉย ยิงกันไม่ตายเฉย เฮ้ยหรือว่าพวกเดียวกันวะ ไม่น่าใช่นะขึ้นตัวหนังสือสีแดง เดี๋ยวเราลองเอาระเบิดปาดูฮะ เรายิงมันไม่ตายเลยว่ะ เลือดเรายัง300เหมือนเดิมเลยครับ มันไม่ตายว่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันไม่ตายทำไมมันไม่ตายนะ มันก็ปาเราโอ้ยทำไมเราลด ปาระเบิดเราลดอ้าวตายเฉย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยติดบั๊กเหรอวะ โอ้โหติดบั๊กครับเมื่อกี้ โอเครอบนี้หวังว่าคงจะไม่มีบั๊กอีกนะ ห้ามมีบั๊กนะรอบนี้ โอเคครับอ้าวอะไรขึ้น งงไปเลยครับผมเมื่อกี้ โอเคครับไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ ไปกันต่อเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ยติดครับติดบั๊กติดบั๊กฮะเอาติดบันไดติดบันไดฮะ ติดบันไดเฉยเอาออกไม่ได้ออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ เฮ้ยเป็นอะไรวะออกไม่ได้วะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงนะครับผมอ้าวมีคนปาระเบิดมาฮะ ตอนนี้ผมมีคนปาระเบิดมาครับ ผมว่าไม่น่ารอดแล้วติดอย่างนี้นะครับผม โอ้ยโอ้ยตายจริงๆด้วยครับผม โอ้โหติดบั๊กนะครับ โอเคนะครับผมตัวเกมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองโหลดไปเทสกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ